สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า กินบักแตงไปน้ำ <laughs> ยายจอยพามาเมืองผักกาดยายจอยพี่น้อง อืม ยายจอยหือขางบักตัวออกเนาะกันเนาะ เนี่ย ผักกาดบักย่างงามเลยพี่น้อง กำลังขึ้น อืม ยายจอยหือออกมือว่านเนาะ ไปตรงกลางยายจอยกับปลูกผักชีลาวพี่น้อง เป็นแถวมาเลย ผักชีลาวกำลังเกิด ฮะ อัปเดตเบิ่งผักกาดพี่น้อง ยายจอยบงไว้เนาะ บักงามพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงเลย งามบักคัก ความงามเพิ่น นี่มึงผักกาดเด้อพี่น้องเด้อ ผักกาดขาวบ้านเรา ไม่มีสารเคมีนะเด้อ เห็นบ่พี่น้องใบสอยใบนั่นเบิด ปลอดสารเด้อพี่น้องเด้อผักกาดยายจอย ปลอดสารค่ะ ว่านก้อนยายจอยเสียหญ้าออกอยู่เนาะ มื้อนี้กอบักหญ้าอยู่น้องเอ้ยมึงไง ออกดอกแล้ว ออกดอกมื้อวานนี้ยายจอยก็เก็บได้สาม สามกำพี่น้อง มีแต่กำยังไงออกดอกไปเบิด กำลังสิออกดอก กินแตงไปน้ำเบาไปน้ำ <laughs> พามาชม ผักสวนครัว ผักกาดขาวบ้านเรา มึงผักกาดขาวพี่น้อง แปลงว่ามึงแปลงนี่บ่นะ สองมือหนึ่งเด้นี่พี่น้องที่ว่ายายจ้อยอันลกหญ้าออกเนาะ สองวันนี่พี่น้อง อืม เจ้ามึงรด งามคักบ่ ปล่อยว่ามันงามคักงามเนี่ยอยู่ อืม สุดยอดความงาม ฝนตกฝนก็คอยลิ้นมาเนาะฝนก็ลิ้นลิ้นทุกมือแต่ว่าพอตกแห้งไหมพี่น้องตกลิ้นไหม อืม ตกลิ้นอืม ให้มึงแต่ผักกาดผักกาดเลยพี่น้องเด้อ เยอะมาก ไปตรงกลางยายจอยว่าท่านหาแนวสิมาปลูกอีกอยู่ ยายจอยลือออกแล้ว แปลนไม้ลายพี่น้องเอ้ยเป็นตาเมืองบักไง อืม นี่ พี่ มีแต่ผักกาด ทุกซอกทุกมุมพี่น้อง มีแต่ผักกาดยายจอยเสียบไปเบิดทุกหม่องกำลังงาม อืม ยายจอยสิคั่นสมอยู่ พี่ กำลังงามพี่น้อง เออท่านตะวันขึ้นยังงามนี่เอาออก ปลูกใส่กันกับผักอีตู นี่พี่น้องเอ้ย ของแท้พี่น้องเอ้ยบ่มีสารเคมีเด้อพี่น้องเด้อ ปุ่น ผักกาดยายจอย มึงเนี่ย งามอีหลีพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย เพิ่นกำลังงาม กำลังงาม มองมึงใดก็มีแต่งามๆน้อง อืมแต่เหงาใหญ่ๆก่อยใหญ่ จังได๋สิกินทันบัด นี่ ไม่มีสารเคมีพี่น้องเนี่ยแม่งกินเห็นปะ มันมีสารเคมีเด้อพี่น้องเด้อ ปลอดสารค่ะ ผักกาดขาวยายจอย แต่เหงาใหญ่ๆเพิ่นบ่ห่อแม่พี่น้องผักกาดขาวบ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่นบ่ห่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นออกดอกเลย เนี่ยเพิ่นมาอยู่เมืองนอกเนาะ อันบ้านเฮาเพิ่นก็สิห่ออยู่ล่ะ งามคักพี่น้อง งามบักสนิทบ่อยากเว้าเลยบัดกินลงไปกินอยู่ผู้เดียวบัด อันนี้ผักกาดหินพี่น้อง กำลังขึ้น สองสามมื้อมันหันเบี้ยน้อยๆเนาะ ถือฝนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ไอ้จ้อยก็เสียผักกาดขาว ออกดอกเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้อืม เห็นปะ อันนี้คือผักกาดหิน ผักกาดหินกับผักกับผักกาดขาวเสียบอยู่น้ำกัน ผสมกัน อันนี้นานที่ยายจ้อยกาไว้เนาะ ยายจ้อยเอาไปแปะมันมันใหญ่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยไง ขึ้นบักคัก นี่จะสิลกคันสมแล้วบัดพี่น้องเอ้ย จ้อยสิกาไหมมันเข้าหนาหนาวเนาะ ให้มันเดือนนั่น เดือนนี้ยังล่ะ เดือนพฤศจิกามันได้กินให้มันห่อๆเนาะ ยิ่งหนาวเพิ่นยิ่งห่อดีเนาะค่ะเนาะ บักยางงามเลยพี่น้อง ผักกาดข่อยได้กินแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อผู้ใดสิเอาไปกิน อันนี้ก็ที่เป็นเห็ดเป็นคอนโดผักเนาะค่ะเนาะ ปลูกใส่กระถาง อันนี้ปลูกได้ประมาณอาทิตย์ ห่างกันแค่สองสามมื้อพี่น้อง กำลังงาม หนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้ที่กินเบิด <laughs> ได้ปลูกก็ปลูกคักปลูกแน่เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกอย่างเดียวเนาะคนมักปลูก คนบ่มีงานมีการเฮ็ด นี่พี่น้องเห็นว่าทำเป็นคอนโดผักเลยค่ะ เมืองไทยอายหมดเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยเฮ็ดคักอีหลีเด้อข่อยคันข่อยได้ปลูก ข่อยปลูกให้มีทุกอย่างทุกแนวได้ดิข่อยพี่น้อง อืม เห็นบ่อืม คอนโดผักข่อย อย่างงามเลย พามาชมผักกาดขาวยายจอยเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเด้อพี่น้องเขามาชม ขอบคุณ กำลังใจจากเพื่อนๆจากพี่ๆน้องๆจากพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ทุกซับทุกไลค์ ทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อัปเดตผักกาดขาวยายจอยเด้อพี่น้อง